สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องค่ะ เรียกสั้นๆกันน้องหวึ่งก็ได้นะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้น้องหวึ่งก็จะมีแนวทางฮานอยมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะ คำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางฮานอยของวันที่ 28 นะคะพี่น้องค่ะ แนวทางฮานอยของวันที่ 28 ทับ 28 มีนาคม 2564 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยสูตร2นะคะ เห็นไหมเอ่ย น้องหวึงเอาเขียวเขียน สีเขียวเขียน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหวึงด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้น้องหวึงทำคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ มาชมตัวเด่นกันเลยค่ะ เด่นนะคะ เด่นน้องหวึงก็จะมี8แล้วก็มี7ค่ะ มี8แล้วก็มี7ก็จะมี 80 81 82 83 84 85 ส่วน7นะคะ 7ก็จะมี 70 72 73 74 75 76 ค่ะพี่น้อง ถ้าใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทาง ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เห็นไหมเอ่ยพี่น้องเห็นไหมเอ่ยคะ จดไว้แคปไว้นะคะถ้าใครชอบนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนของคลิปหน้าของน้องบึงนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ